พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ฉลองนักบุญสเทเฟน ปฐมมรณสักขี บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวก บทที่ หก ข้อ แปด ถึง สิบ และบทที่ เจ็ด ข้อ ห้าสิบสี่ ถึง หกสิบ เวลานั้น สเทเฟนเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและพระอานุภาพ ทำปาฏิหาริย์และเครื่องหมายอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในหมู่ประชาชน บางคนจากศาลาธรรมที่เรียกกันว่าศาลาธรรมของเสรีชนที่เคยเป็นทาส คือชาวยิวจากเมืองไซรีน เมืองอเล็กซานเดรีย แคว้นซิลิเซียและเอเชีย เริ่มโต้เถียงกับสเทเฟน แต่เขาเหล่านั้นเอาชนะสเทเฟนไม่ได้ เพราะสเทเฟนพูดด้วยปรีชาญาณซึ่งมาจากพระจิตเจ้า เมื่อได้ฟังดังนั้น ทุกคนรู้สึกขุ่นเคืองเจ็บใจ ขบฟันคำรามเข้าใส่สเทเฟน สเทเฟนเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า เพ่งมองท้องฟ้า มองเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จึงพูดว่า ดูสิ ข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าเปิดออก และเห็นบุตรแห่งมนุษย์ทรงยืนอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า ทุกคนจึงร้องเสียงดัง เอามืออุดหู วิ่งกรูกันเข้าใส่สเทเฟน ฉุดลากเขาออกไปนอกเมือง แล้วเริ่มเอาหินขว้างเขา บรรดาพยานนำเสื้อคลุมของตนมาวางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเซาโล ขณะที่คนทั้งหลายกำลังเอาหินขว้างสเทเฟน สเทเฟนอธิษฐานภาวนาว่า ข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดรับวิญญาณของข้าพเจ้าด้วย เขาคุกเข่าลงและร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอย่าทรงลงโทษพวกเขาเพราะบาปนี้เลย เมื่อกล่าวดังนี้เขาก็สิ้นใจ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่สิบ ข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า จงระมัดระวังตนจากมนุษย์ เขาจะมอบท่านที่ศาล และเฆี่ยนท่านในศาลาธรรมของเขา ท่านจะถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ว่าราชการและเฉพาะพระพักตร์กษัตริย์เพราะเราเป็นเหตุ เพื่อเป็นพยานยืนยันแก่เขาและบรรดาชนต่างชาติต่างศาสนา เมื่อเขาจะมอบท่านที่ศาลนั้น อย่าวิตกกังวลว่าจะพูดอย่างไรหรือพูดอะไร สิ่งที่ท่านจะพูดนั้นจะได้รับการดลใจในเวลานั้นเอง เพราะท่านจะไม่ได้พูดด้วยตนเอง แต่พระจิตของพระบิดาของท่านจะตรัสในท่าน พี่จะฟ้องน้อง น้องจะฟ้องพี่ให้ต้องโทษถึงตาย พ่อจะฟ้องลูก ลูกจะลุกขึ้นกล่าวโทษพ่อแม่ให้ถึงตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเรา แต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวาระสุดท้ายก็จะรอดพ้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ หลังจากที่เราทำฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้าแล้ว วันนี้พระศาสนาจักรเชิญชวนเราให้มองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักร ในช่วงเวลาหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมาชีพแล้ว ตอนนั้นพระศาสนาจักรมีความเจริญก้าวหน้าและเติบโตขึ้น แต่ก็ยังมีอีกภาพหนึ่งที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักรด้วย นั่นก็คือภาพของการเบียดเบียน พระเยซูเจ้าพระองค์เองทรงถูกเบียดเบียน ศิษย์ของพระองค์ก็ถูกเบียดเบียน แล้วก็สาเหตุของการเบียดเบียนเกิดจากพระนามของพระเยซูคริสต์และการเป็นศิษย์ของพระองค์ พระเยซูเจ้าพระองค์เองก็เคยตรัสทำนายถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนแล้ว ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ บุคคลหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการเบียดเบียนครั้งนี้ก็คือซาโล ซาโลเป็นชาวยิว มีความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแรงกล้า เป็นชาวฟาริสีมีความเชื่อมั่นว่า ความเชื่อและสิ่งที่เขามีเป็นคลังสมบัติที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับประชาชนชาวอิสราเอล เขาจึงรู้สึกเป็นหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคลังสมบัติแห่งความเชื่อ และธรรมประเพณีที่เขาได้รับถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เขาพบว่ามีชนกลุ่มหนึ่งติดตามบุคคลที่ชื่อเยซู เขารู้สึกว่าศิษย์ของพระองค์จะทำให้คลังสมบัติของเขามัวหมอง ดังนั้นด้วยความปรารถนาดีเขาจึงคิดจัดการกับศิษย์ของพระองค์ และบุคคลที่ติดตามพระเยซูองค์นี้ เขาได้ไปขอจดหมายจากผู้มีอำนาจ เพื่อจะได้จับกุมบุคคลเหล่านี้ส่งไปเข้าคุก หรือส่งไปประหารชีวิต บุคคลหนึ่งซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้มีชื่อเสียงดีก็คือสเตเฟน ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดของผู้ที่เป็นสังฆานุกร เมื่อพระศาสนาจักรเจริญก้าวหน้าขึ้นมีคนนับถือพระเยซูเจ้ามากขึ้น ปัญหาก็มากขึ้นด้วย บรรดาคริสตสาวกต้องช่วยกันตัดสินความจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะทำหน้าที่สำคัญของตน พวกเขาจึงประชุมกันและตกลงกันว่า หน้าที่สำคัญที่บรรดาคริสตสาวกควรทำก็คือ การอธิษฐานภาวนา ดังนั้นพวกเขาจึงต้องให้เวลากับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องการรับใช้ในการแจกจ่ายอาหาร น่าจะแต่งตั้งคนอื่นมาทำหน้าที่แทน ดังนั้นพวกเขาจึงแต่งตั้งบุรุษเจ็ดคนที่มีความประพฤติดี มีความศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยในการรับใช้ เช่นการแบ่งอาหารให้กับแม่ม่าย ในหมู่คณะของพวกเขา ในเจ็ดคนนี้สเตเฟนเป็นบุคคลที่เด่นที่สุด เพราะเขาเป็นบุคคลที่เปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า ในการเบียดเบียนครั้งนี้สเตเฟนถูกจับขึ้นศาลเตี้ย กรณีของพระเยซูเจ้ากับสเตเฟนมีความแตกต่างกัน พระเยซูเจ้าทรงถูกนำไปขึ้นศาลสูง โดยมีผู้ว่าราชการจากโรมเป็นผู้พิพากษาและตัดสินคดี ส่วนสเตเฟนถูกตัดสินด้วยมวลชน เขาถูกทุ่มหินจนตาย การเป็นประจักษ์พยานที่เด่นที่สุดของสเตเฟนก็คือการเลียนแบบพระเยซูเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้าทรงถูกประหารบนไม้กางเขน พระองค์ได้สวดขอพระบิดาเจ้าสวรรค์ได้โปรดอภัยให้กับผู้ที่ทำร้ายพระองค์ สเตเฟนก็ทำเช่นเดียวกัน ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นใจเขาได้ภาวนาขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอภัยโทษให้กับผู้ที่ทำผิดต่อท่าน ลูกาบันทึกไว้ว่าสเตเฟนภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้าโปรดอย่าทรงถือโทษเขาเพราะบาปนี้เลย เมื่อกล่าวดังนี้แล้วท่านก็สิ้นใจ ลูกาบันทึกต่อไปว่าการที่เขาฆ่าสเตเฟนนั้น ซาโลก็เห็นชอบด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจเพราะ ในขณะที่สเตเฟนกำลังจะตายเขาได้ภาวนาเพื่อศัตรู และหัวหน้าของศัตรูที่รับผิดชอบการตายของสเตเฟน ก็คือซาโลนั่นเอง เซาโลผู้นี้ต่อมาภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นเปาโล และเราก็รู้จักประวัติของท่านเป็นอย่างดี ในขณะที่เขากำลังตามล่าบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า บนเส้นทางสู่กรุงดามัสกัส องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกเขา ทำให้เขาล้มลง หมดสภาพ ตาบอด มองไม่เห็น เขาซึ่งเคยเป็นผู้นำคนอื่น เวลานี้ต้องให้คนอื่นนำเขาไป และในมุมอับของชีวิต ตาภายในของเขาก็สว่างขึ้น เขาได้พบปะกับพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสกับเขาว่าซาโล เจ้าเบียดเบียนเราทำไม ทำไมพระองค์จึงตรัสกับซาโลซึ่งไม่เคยพบกับพระเยซูเจ้ามาก่อนเลยเช่นนี้ สิ่งนี้เป็นความคิดใหม่ทางเทววิทยา กล่าวคือใครก็ตามที่เบียดเบียนศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็เท่ากับเบียดเบียนพระเยซูเจ้าเอง ข้าแต่ท่านนักบุญสเตเฟน โปรดภาวนาเพื่อเราให้สามารถเลียนแบบท่านในการให้อภัยศัตรูด้วยเถิด ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิด อาเมน